นี่ครับ วันนี้เรา มาลองรถครับวันนี้ ก็มาเช็คระบบ พวก การวิ่งเฮ้ย สายพานเอเหมือนยนต์ กิ๊ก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  มันก็อยู่กับรถแห่บุญหลายครับวันนี้ ก็ เอามาบิ้วใหม่ มีอะไรบ้าง นะครับ มีอะไรบ้าง วันนี้เรามาลองรถ ตัวนี้ ใส่โปรแกรมใหม่ครับ จากเดิมๆครับ เราลองมาสเต็ปใช้งาน ลองยังถอดที่นี่นะ ลองยังถอดที่นี่เลยครับ ยังถอดกองอยู่นี่ เราไป เชิบเชิบกัน อยากลองเครื่องเสียงเนี่ยครับ แต่เดี๋ยวไว้ก่อน วันนี้เรามา เอ่อ เช็คระบบเครื่อง ระบบช่วงล่าง เกียร์เหมือนโยกเลย เดี๋ยวเรา ไปลองวิ่งดูกันนะครับว่า เป็นแบบแบบไหนยังไง เฮ้ยอู้ รองเท้าต้องวางไว้นี่ครับ ที่เก็บรองเท้า แต่ก่อนออกตัวเกียร์หนึ่ง นี่ออกตัวเกียร์สอง ดูรอบครับ สี่แล้วครับ สองพันครับห้าแล้วครับขึ้นห้าแล้ว ระยะทาง คอยดูมันลอยลำไปแล้วมันจะวิ่งได้เท่าไหร่ ดันมอด้วยนะเนี่ย นี่ลองดูนะครับลองรถดู รอบอยู่สองพันครับ ฟันก็ไม่ค่อยออกเท่าไหร่ สุดเช่นชัยพอดีครับ ออกตัวเกียร์สองเลยแต่ก่อนออกตัวเกียร์หนึ่งนี่จะ อืดๆหน่อย รถฝั่งซ้ายครับ ช่วงนี้รถเยอะครับ ผู้สาวก็จะถามว่าเฮ้ยไปเล่นไหน สี่แล้วครับเนี่ย รอบยังไม่เท่าไหร่เลยห้าแล้วครับ หกแล้วหมดแล้ว ระยะทาง แป๊บเดียวครับขึ้นเกียร์หกแบบสบายๆเลย อุ้ยรถใครสวยจังวะ เอ้ย ก็เรียบร้อยครับ เมื่อเช้าผมกลับ ลำอยู่หลังบ้าน เกียร์ เกียร์สามน่าจะหนืดๆหน่อย นี่เกียร์สองครับ นี่เกียร์สามนะเนี่ยเนี่ยผมจะวนมาเนี่ย เกียร์สาม เอาแบบเบาๆเลย รอบเบาๆครับ นี่ remap กล่องครับ เนี่ยดูหลุม เบาๆเลยครับ แห่เกียร์สองนี่สบายๆเลยนะเนี่ย เนี่ยไม่ต้องเหยียบคันเร่งเลยครับ เนี่ยแห่เกียร์สองเนี่ยเนี่ยผมใส่เกียร์สองเนี่ยสมมติถ้าเราวิ่งแห่ถ้ายิ่งเกียร์หนึ่งอะ แทบไม่ต้อง ไม่ต้องเหยียบคันเร่งเลย เนี่ยนี่เกียร์หนึ่งครับ เนี่ยจะอยู่ประมาณนี้ครับ คือไม่เหนื่อยครับ เนี่ย ผมไม่ได้เหยียบคันเร่งเลย คือ เราสามารถดันไปได้เลย คือไม่เหนื่อย เนี่ย ค่อยๆออกแบบนิ่มๆเลยครับนิ่มๆนะครับ คือเราไม่ต้องเหยียบคันเร่งถ้าถ้าแต่ก่อนผมออกเกียร์หนึ่งอ่ะมันต้องมันต้องเร่งอ่ะ เนี่ยเกียร์ถอยอ่ะ เกียร์ถอยเนี่ยผมไม่ได้เหยียบคันเร่งเลยครับ อาจจะ โทษนะครับส่องมาตรงขา รถก็ถอยปกติ เดี๋ยวจะลองถอยขึ้นขึ้นมอดูนะครับ เอาแบบขึ้นมอเลยนะครับ เนี่ยถอยก่อน อ้าวไม้ เอาหนืดๆเลยก็ได้เนี่ย ดินหนืดๆเลย นี่ครับดิน ดินทรายนะเนี่ยเคยดูผมจะขึ้นเกียร์หนึ่ง ลองลองดูนะครับ แบบไม่ต้องเหยียบคันเร่งดูนะครับ ไม่ได้เหยียบนะเนี่ยคันเร่งเนี่ยเนี่ยคันเร่งไม่ได้เหยียบนะครับเนี่ยเนี่ยดู นี่จะขึ้นเนิน มันจะมีเนินหน่อย เนี่ยดินทรายด้วยเนี่ย เนี่ย ไม่ต้องเหยียบคันเร่งลองดูนะครับลองดู ว่า แรงของมันจะไหวไหมเนี่ยดินทราย เนี่ยเนี่ย เนี่ยตามรอบเลย เนี่ย เกียร์หนึ่งครับเกียร์หนึ่งไม่ต้องเหยียบคันเร่งเนี่ย รถก็จะไปเรื่อยๆเนี่ย เนี่ยผมไม่ได้เหยียบคันเร่งเลยเนี่ย คลัตช์อะไรก็อยู่เนี่ยเนี่ย คือแบบสบายๆเลยครับเครื่องคอมมันเร็วแต่ก่อนนี้ดับแล้วครับ แต่ก่อนนี้จะดับแล้ว อันนี้ไม่ได้เหยียบ เนี่ย อันนี้คือเกียร์หนึ่ง เดี๋ยวเราจะลองเกียร์สองดู เราจะลองเกียร์สองดู เมื่อกี้เกียร์หนึ่ง ขึ้นมอ ดินแบบ ก็ เนี่ย บูบวาบบูบวาบนะ เนี่ย ดินวูบวาบดู เดี๋ยวเราจะลองออกเกียร์สองดูครับ แต่เกียร์สองจะต้องเลียคลัตช์ช่วยนิดนึง นี่ครับเกียร์สอง เกียร์สองนะครับดินหนืดๆดูนะครับเนี่ยดินหนืดๆเนี่ยเนี่ย เนี่ยลองลองเกียร์สองดูเนี่ยครับเกียร์สองคือเครื่องของมันเร็วอ่ะ เนี่ยผลดีมันอย่างเงี้ย คือเราไม่ต้องเหยียบคันเร่งเนี่ยเนี่ยดูเกียร์สองนะครับเนี่ย แบบสบายๆเลยครับ อันนี้สเต็ปใช้งานนะครับรถแห่ นะครับ ก็ คือมันไม่เหนื่อยครับ การขับการอะไรขึ้นมอขึ้นอะไรเนี่ยเนี่ยพอเราเหยียบไปมันก็พุ่งเรือ เนี่ย เกียร์สองคือมือคือมันสามารถตามตามตีนได้ เนี่ย เราสามารถแบบ ไม่เหนื่อยอ่ะ ไม่เหนื่อยเลย คือไม่ค่อยเหนื่อย เสร็จยัง
ฮะ
เสร็จยัง
แป๊บนึงเชื่อมขาตะกแตนแป๊บนึง
หันหัวไปทางนู้นได้ไหมจะเอาคันนี้บังแดด ก็ใครสนใจนะครับก็สอบถามกันได้นะครับ สนใจนะครับ remap กล่อง ตัวนี้เป็นฮีโน่นะครับรถแห่ นะครับใคร ที่อยากได้หรือว่าเป็นรถวิ่งล่อง เอ่อ วิ่งล่องหรือว่าเอ่อเป็นรถแห่นะครับใครที่มีก็ สอบถามกันได้ครับ ก็ ราคาก็คุยกันได้นะครับยังไงก็ทักแชทมาแล้วกันเอี่ยวเจริญยางยนต์นะครับหรือศูนย์ แปด สอง หนึ่ง สาม ห้า หนึ่ง สาม เก้า สองนะครับ นี่ก็ remap กล่องหลัก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวเราก็อันนี้ก็คือคันเร่งก็จะมาไวครับ นี่ครับ นี่ครับ รอบก็ตกอยู่ที่ สามพัน ครับ ประมาณ สามพันเอ็ด สามพัน นั่นแหละ ควันไม่ช่วยมีครับ อันนี้ฝุ่นฝุ่น โอเคครับเดี๋ยวยังไงสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับยังไงก็รอชมคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ